MARU Shop ร้านรับเติม Robux มีทั้งแบบ ID Pass และแบบ Gift Card และยังรับกด game pass แบบต่างๆ อีกมากมาย และตอนนี้ยังมีจำหน่าย ID Anime Vanguard ด้วย ใครที่สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ อ่ะโอเคครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำไอ้โทจินะทุกคนนะ ก็เป็นตัว Exclusive ลับนะทุกคนนะของอัปเดต1นะทุกคนนะ ซึ่งวิธีการทำนะทุกคนนะ ก็ง่ายมากเลยทุกคน อ่ะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะทุกคนนะอ่ะเรามาเริ่มวิธีกันเลยดีกว่าทุกคนนะ เริ่มมาทุกคนนะ ให้เราอันนี้ก็จะรู้อยู่แล้วทุกคนนะ ก็คือคนไหนที่เล่นผู้เล่นใหม่ทุกคนนะ ให้เล่นมาถึงด่านสุดท้ายให้ทุกคนนะ เป็นด่านของโจสึไคเซนนะทุกคนนะ เล่นมาถึง Act 6นะทุกคนนะ จะเล่นเป็น normal หรือ nightmare ก็ได้นะทุกคนนะ พอเล่นมาเสร็จแล้วพอเราผ่านเสร็จแล้วทั้ง 6 ด่านนะทุกคนนะ เราจะได้มาเป็นหนอนนะทุกคนหนอนของโทจิตัวนี้นะทุกคนนะก็หนอนที่แกะไอ้ที่มันเกาะอยู่บนไหล่ของโทจินะทุกคนนะ ตัวนี้เลยทุกคน พอเราได้มาแล้วนะทุกคนนะหนอนตัวนี้จะมี quest ให้เราทำนะทุกคนนะ อยู่ทั้งหมด3 quest นะทุกคนนะ quest แรกนะทุกคนนะ quest แรกก็คือการที่เราไปฆ่าตัวละครนะทุกคนนะในด่านนะเป็นบอสนะทุกคนนะ โดกอนนะทุกคนตัวแรกโดกอนตัวที่2เป็นมาฮิโตะนะทุกคนนะ ตัวที่3เป็นโจโกะนะทุกคนนะโจโกะตัวที่4เป็นซูคุนะนะทุกคนนะมีประมาณนี้มีทั้ง4ตัวนะทุกคนนะ พอเรากำจัดครบทั้ง4ตัวเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน พอเรากำจัดครบทั้ง4ตัวแล้ว quest ต่อไปก็จะทำงานทันทีเลยทุกคนนะ quest ที่2ก็คือเขาบอกว่าให้เราไปหาตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ในโจสึไคเซ็นนะทุกคนนะ ตรงนี้เลยครับทุกคน เนี่ยมีทั้งหมด5ตัวนะทุกคนนะมีจูโซ มีโทโกไอโจโกะนะทุกคนมีอิตาโดริมี โทโดนะทุกคนนะแล้วก็มีโกโจทุกคน โจโทอะไรเยอะเต็มไปหมดเลยทุกคนนะช่างมัน ทั้งหมด5ตัวนี้นะทุกคนนะตัวไหนก็ได้นะทุกคนนะ1ใน5ตัวนี้นะทุกคนนะพอเรามี1ใน5ตัวแล้วนะทุกคนนะให้เรามาทำการ evo ทุกคนนะ เดินมา evo ตรงนี้เลยครับทุกคน นี่evo ตัวทางด้านของตัวนี้เลยครับทุกคนโทโดผมมีโทโดใช่ไหมให้ evo มาเลยนะทุกคนใช้หนังสือ ใช้หนังสือ12อันแล้วก็ใช้Green Accent แล้วก็ใช้ Blue Accent แล้วก็ใช้ Yellow Accent Purple Accent แล้วก็ Rainbow Accent นะทุกคนนะ ประมาณนี้ พอเรา evo มาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนนะ ให้เราทำการกดไปที่ตัวหนอนนี้นะทุกคนตัวของไอตัวหนอนตัวนี้นะทุกคนนะ แล้วก็กดไปตรงนี้นะทุกคนนะ มันจะเป็นการเขาเรียกว่าการสังเวยทุกคนนะ พอเรากดไปเสร็จแล้ว เราก็กดไปที่ทางด้านของตัวโทโดก็คือตัวโทโด ไอตัวนี้เลยครับทุกคนตัวนี้นะ ซึ่งถ้าเราอีโวแล้วมันจะขึ้นนะทุกคนนะ ให้เรากดสังเวยได้เลยนะทุกคนนะ พอเรากดสังเวยเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน พอเรากดสังเวยเสร็จแล้ว quest ที่ 3 ก็จะเริ่มนะทุกคนนะ quest ที่ 3 เป็น quest สุดท้ายแล้วนะทุกคนนะ ในการที่เราจะได้โทจินะทุกคน quest ที่ 3 ก็คือการที่เราไปลงด่านนะทุกคนนะ ด่านนี้เลยครับทุกคน มันจะเขียนไว้เลยนะทุกคนนะ ให้เรามาที่ด่านของโจสึไคเซ็นนะทุกคน แล้วก็ไปลง Act 2นะทุกคนนะ เป็นด่านไหนก็ได้นะทุกคน เป็น normal หรือเป็น nightmare ก็ได้นะทุกคนนะ พอเราลงเสร็จแล้วนะทุกคนนะ มันก็จะเสร็จทันทีเลยทุกคน quest ก็จะเสร็จทันที แล้ว quest ก็ จะบอกว่า เอ้ย พอเราจบด่านปุ๊บเราก็จะได้ โทจิมาเลยนะทุกคนนะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยทุกคนนะสำหรับโทจินะทุกคนนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยนะทุกคนนะ แนะนำว่าถ้าใคร ว่างก็ทำก่อนเลยทุกคนนะ แต่มันก็ทำไม่ยากอยู่แล้วนะทุกคนนะสำหรับตัวโทจินะทุกคนนะ ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะทุกคนนะ ผมก็จะรีวิวหลังจากที่ผม EVO เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะ โอเค โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะ และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time. Bye.